แบบกรุ๊ปนะครับมันก็จะมี head of line head of line นี่หมายคือความหมายว่าวัวในกรุ๊ปนั้นจะต้องเป็นเกิดจากพ่อเดียวกัน นะครับต้องเป็นพ่อเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมี twin of line นะครับวัวจะต้องเกิดจากแม่เดียวกัน นะครับแต่ว่าแบบนี้ที่เราจะประกวดจะขอตัวแม่อะไรก็ได้นะครับแต่ขอให้เป็นวัวจากเดียวกันอันนี้
ท่านที่ส่งมอบประกวดนะครับใน
สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมอยู่ที่งานประกวดนะฮะโค เนื้อ นะครับที่ อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวชมงานนะครับ คลิปนี้ผมจะพาพี่น้องเดินชมดูบรรยากาศ ทั่วไปก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับผมจะ พาพี่น้องเข้าไป บรรยากาศการประกวดในสนามเลยนะครับตอนนี้กำลังเป็นการประกวด โคบามัน นะครับลูกผสมนะครับ ยังเป็นบามันลูกผสมอยู่นะครับช่วงบ่ายผมจะ ไลฟ์สดนะครับให้พี่น้องได้ดูนะครับการประกวด Beefmaster นะครับ <coughs> มีทั้งลูกผสมแล้วก็ พันธุ์แท้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเดินชม บรรยากาศรอบๆภายในงานนะฮะ บรรยากาศรอบๆภายในงานก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นซุ้มของ ส่งเสริมนะครับ ส่งเสริมโคบามัน <coughs> นี่ฮะ ชาโลเล่สวยๆ ซุ้มนี้น่าจะเป็น ซุ้มของ พี่ทอมหรือเปล่าไม่แน่ใจฮะเดี๋ยวผมพาพี่น้องเดินดูนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ ก็เป็นลุงเชาแล้วครับ นี่ฮะเป็นซุ้มของลุงเชาวันนี้มาเยอะเลยนะครับ มาเยอะเลย นี่ฮะ ดูนะครับวัวลุงเชา นี่ ดูพ่อพันธุ์ตัวนี้ ใหญ่มากนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับ พ่อพันธุ์ประจำฟาร์มของลุงเชานะฮะแล้วก็มีวัวที่เอามาประกวดเนี่ยเยอะเลยนะครับ นะฮะ ครับผมซุ้มข้างหลังนี้ก็ยังมีอีกนะครับวัวเยอะมากพี่น้องนะฮะวัวเยอะมากนะครับ มาเที่ยวมาชมยังทันนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับ วันนี้เป็นวันแรกเลยนะฮะ <coughs> เนี่ยครับ หลายซุ้มหลายค่ายวันนี้มากันเต็มเลยนะมากันเต็มเลย นะครับ นี่ แก๊งชาโลเล่อยู่ตรงนี้นะครับ มามุมนี้ก็ยังนี่ฮะ นี่ก็ สวยๆทั้งนั้นนะครับ ดูนะครับ นี่ฮะ สวยงามจริงๆแต่ละตัว นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินพาพี่น้องชม ไปเรื่อยๆนะครับ เดินชมเรื่อยๆเลย นะครับ เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับ บรรยากาศสดๆภายในงานวันนี้ นี่ฮะ สวยงามมากครับ ก็เป็นเกรดประกวดทุกตัวแล้วครับที่เอามาทั้งโชว์ตัวทั้งขายทั้งประกวดนะครับ อยู่ที่นี่เลย นี่ฮะ ดูนะครับดูพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ โอ้โหใหญ่จริงๆครับผม ครับผมแล้วก็ผมเดินมาถึง ซุ้มตรงนี้นี่ครับ พาชมของสวยๆเลยครับวันนี้ นี่ฮะ สวยงามทุกตัวครับผม นี่ครับ พี่น้องก็ดูตามผมไปเรื่อยๆนะครับ เดินดูตามผมไปเรื่อยๆเลย นะฮะฝั่งนี้ก็มีอีกครับเนี่ยฮะ ฝั่งนี้ก็มีอีกดูนะครับ โอ้โหใครอยากเห็นของสวยๆงามๆต้องมาที่สนามครับผม <coughs> ต้องมาที่งานประกวดเลยครับ นี่ฮะ
ในแง่ของความสมบูรณ์นะครับความสมดุล
เข้ามาซอยนี้ก็ยัง สวยขึ้นเรื่อยๆพี่น้องดูนะครับ สวยขึ้นเรื่อยๆเลย ดูเอาครับผม นะฮะซุ้มไหน แบรนด์ไหนค่ายไหนก็มีป้ายบอกอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะ มีป้ายบอกอยู่แล้วนะครับ ก็รอประกวดทั้งนั้นนะครับรอเวลารอ ประกวด นี่ครับ ดูนะฮะ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ครับ นี่ก็เป็นแบรนด์ DG ครับผม ดูนะฮะ สวยงาม สวยงามทุกตัววันนี้ พูดอะไรไม่ออกครับ ดูนี่ นี่ นะฮะ สวยๆเลยพี่น้องดู นะครับ นี่ฮะ
And so today, my winner is not only cleaner naveled and more honest.
มาซอยนี้ก็ โอ้ยพูดไม่ออกพี่น้อง สวยงามมากๆให้ดูตัวนี้หน่อยนี่ ดูนะครับ วัวประกวดต้องทำแบบนี้นะฮะ อาหารการกินการเลี้ยงการดูแล ต้องพิเศษแหละครับพิเศษกว่าวัวอื่นๆนะครับ ต้องพิเศษจริงๆครับถึงจะ มาเป็นคู่แข่งในสนามของเจ้าอื่นๆได้นะครับ พาพี่น้องเดินไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการ เปิดหัววันนี้ นะครับ เป็นการเปิดหัวก่อนเลย นี่ครับ มาโชว์ตัว รอ เวลา เข้าสนามแล้วครับ นี่ ตัวนี้ อย่างหนาอย่างย่น นะครับ ดูฮะ โอ้โห สวยครับสวยมาก
นะครับจากกาญจนบุรีสุภมาศจาพิติ้งเป็นผู้ฝึก
นี่
และหมายเลข
นี่ครับ
คนที่จูงวัวของสายพันธุ์ลูกผสมบีฟมาสเตอร์
มาซอยนี้ เจอ ป่าน้อยนะครับ กำลัง
ให้ไปรับเบอร์ที่บูธสมาคมบีฟมาสเตอร์ด้วยครับ
take care อยู่ เดี๋ยว มาคุยด้วยครับครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
ผู้ที่จูงโค ลูกผสม
ดูนะครับพี่น้อง
บีฟมาสเตอร์พันธุ์แท้บีฟมาสเตอร์ให้ไปรับเบอร์ที่บูธสมาคมบีฟมาสเตอร์ด้วยครับขอบคุณครับ
เนี่ยฮะ ดูครับ สวยมากนะแต่ละตัว พูดไม่ออกอะครับมันสวยจริงๆไม่รู้จะพูดคำไหน นะครับไม่รู้จะพูดคำไหนนี่ มาดู ชาโลเล่ อนาคตพ่อพันธุ์นะฮะ อยู่ตรงนี้ นะครับ TK นี่ อยู่นี่ นะครับ แล้วก็นอนอยู่นี่ ไม่รู้ค่ายไหนครับผมใหญ่จริง นะฮะ ใหญ่จริงสวยจริง
สำหรับในรุ่นนี้นะครับท่านก็บอกว่านะครับถือว่าโดยรวมแล้วค่อนข้างจะแสดงผลงานได้นะครับอย่างดีเยี่ยมนะไม่ว่า
นะครับผม เดินมาถึงซุ้มตรงนี้ สีเสื้อคุ้นเลยครับสีเสื้อคุ้นๆ แน่นอนครับอานนท์ฟาร์มนะครับผม ดูนะครับเป็นทีมงาน ที่คุณภาพทีมงานที่ มาตรฐานนะครับวันนี้มากันครบเซตครบแก๊งเลยนะฮะ เนี่ยครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องชมวัวของอานนท์ฟาร์มอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ อานนท์ฟาร์มอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ อำเภอบ้านบึงนะครับแล้วก็ เร็วๆนี้ อานนท์ฟาร์มก็จะย้ายถิ่นฐาน ย้ายฟาร์มไปที่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้มีทั้งเอามาประกวด แล้วก็มาเซลล์ในงานด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพา ไปดู ชุดที่จะเอามา เปิดราคานะครับ พามาชมชุดที่จะเปิดราคา นี่เป็นชุดนี้นะครับ เป็นชุดนี้เลย นี่ครับ เนี่ยฮะชุดนี้คือ มา มาเลือกมาดูได้นะครับ ตรงนี้เซลล์นะครับ เห็นป้ายชัดเจนเลยนะครับ เป็น Beefmaster เพศผู้ อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ เพศผู้อนาคตพ่อพันธุ์อยู่ตรงนี้นะฮะ นะครับ ทั้งประกวดด้วยแล้วก็ขายด้วยครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ นู่นครับ นอนอยู่ตรงนั้นคือAN 051นะครับ AN 051 <coughs> แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบาร์มันนะครับ เป็นบาร์มันเลยตรงนี้เนี่ยครับ สวยงามสวยงามจริงๆนะครับ แล้วก็ <coughs> นี่ฮะ ฝั่งนี้ก็โอ้ วัวเยอะมากพี่น้อง วัวมาเยอะจริงๆนะครับ อาจจะพาเดินดูไม่หมดนะครับ อาจจะพาเดินดูไม่หมดวันนี้ เป็นงานใหญ่นะครับ ชิงถ้วยพระราชทาน นะครับ ชิงถ้วยพระราชทานนะฮะ สนใจต้องมาดูตัวจริงแล้วล่ะครับนะครับ ต้องมาดูของแท้อยู่ตรงนี้เลยเนี่ยฮะ